สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับหมูสนวัตเช่นเคยนะครับช่วงลองของใหม่นะครับในสัปดาห์นี้นะครับผมอยู่ในรถ Mercedes-Benz นะครับเป็นรถรุ่นเพิ่งเปิดตัวไม่นานเท่าไหร่นะครับวันนี้ในสัปดาห์นี้นะครับทางบริษัท Mercedes-Benz นะครับเชิญ ผมมาร่วมทำการทดสอบทดลองขับ The New E-Class ใหม่ต้องบอกว่าเป็น The New เลยนะครับ ความหมาย The New นี่ไม่ใช่ว่าบอดี้ใหม่หรือว่าอะไรใหม่นะครับเป็นตัว facelift ง่ายๆเลยเป็นตัว facelift ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับความหมาย facelift จะบอกคุณผู้ชมว่า มันก็เหมือนกับรถทั่วๆไปในตลาดในโลกนี้ก็คือมีการปรับปรุงโฉม ปรับปรุงตกแต่งเพิ่มเติมให้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น รุ่นนี้มาทั้งสองเครื่องยนต์เครื่องยนต์แรกก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะพละกำลังก็ได้อยู่ที่ สองพัน ซีซี อีกเครื่องยนต์หนึ่งนะครับที่เป็นตัวทางเลือกที่สำคัญเลยนะครับที่มีถึงสามบวกมีทั้งเครื่องยนต์มีทั้งไฮบริดและมีทั้ง อี วี คือไฟฟ้านั่นคือเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เหมือนกันนะครับที่สำคัญคือในความรู้สึกของผมเนี่ยเวลาขับรถรถพวกนี้แล้วมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรค่อนข้าง luxury คำว่าเบนซ์เนี่ยนะครับมันไงก็ luxury อยู่แล้วนะครับเป็นถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยหลายปีติดต่อกันเดี๋ยวเราไปลองสมรรถนะกันดูว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามผมเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับวันนี้บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยก็ชวนพี่ๆผู้สื่อข่าวนะครับมาทดสอบรถยนต์ The New E-Class กัน ซึ่งวันนี้ Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยทำตลาดรถยนต์ E-Class ด้วยกันถึง สาม รุ่นย่อยนะครับ โดยแบ่งเป็น สอง เครื่องยนต์ ก็คือตัว Entry เลยเนี่ยเราเรียกว่า อี สามร้อย อี Avantgarde นะครับ ในขณะที่ตัวกลางเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะเป็น อี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport แล้วก็ตัวท็อปเลยเจ้าคันสีขาวคันนี้นะครับก็คือ อี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับอัดแน่นมาด้วยระบบความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกครบทั้งหมดนะครับทั้งในรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นมาจนถึงรุ่นตัวท็อปเลยก็คือมี Easy Entry มีการที่เป็น Keyless Go ที่แบบเข้ารถได้อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับระบบความปลอดภัยเดี๋ยวนี้นะครับในเรื่องของเซ็นเซอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยรถยนต์ E-Class เนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบตัวเลยแล้วก็สามารถถอยจอดเนี่ย ถอยจอดเองได้แล้วเข้าซองนะครับเราลองมาคุยกันว่าในเมื่อรถมันเป็นรถ plug-in แล้วเนี่ยระยะทางของการวิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยเจ้า E-Class รุ่นนี้ทำได้ประมาณเท่าไหร่ E-Class รุ่นนี้เนี่ยจะสามารถทำระยะทางได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร นี่ก็คือข้อมูลหลักๆที่น่าสนใจของเจ้า The New E-Class นะครับ